สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่กับคุณครูสายฝนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของการลบนะคะ นักเรียนขาการลบไม่ยากเลย บางคนกลัวมากเลย กลัวคณิตศาสตร์นะคะ ไม่ยากนะคะ แค่ฝึกฝนแล้วก็ตั้งใจนะคะ แป๊บเดียว เชื่อว่าเด็กป.1 ของครูสายฝนทำได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนว่าการลบคืออะไรทำไมต้องลบ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ การลบคือการนำจำนวนจำนวนหนึ่งหักออกจาก อีกจำนวนหนึ่งนะคะ หรือการเปรียบเทียบความต่างของจำนวน2จำนวนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูตัวอย่างกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง สัญลักษณ์ของการลบก็คือเครื่องหมายลบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น5ลบ3 5ลบ3หรือว่าหักออก3เนี่ยดูซิว่าจะเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกมาค่ะ มีสตรอเบอรี่อยู่กี่ลูกเอ่ย นับหน่อยกี่ลูกคะ5ลูกนั่นเองนะคะ หักออกตัดออกหรือว่าครูสายฝนให้เพื่อนไปแล้วเท่าไหร่คะ ให้เพื่อนไป หักออกไป2นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น5เอาออกไป2หักออกไป2ลบไป2เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่คะ นับที่เหลือเลยค่ะ เท่าไหร่คะตอบเลย เหลือ1 2 3 5หักออกไป2เหลือเท่าไหร่คะ3นั่นเองนะคะ ยากไหมคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ มีส้มอยู่6ลูกนะคะ มีส้มอยู่6ลูก ครูสายฝนให้ใครดี ให้นาเดียแล้วกันนะคะ ให้นาเดียไปเท่าไหร่4ลูกนะคะ6หักออกไป4ลบออกไป4เหลือเท่าไหร่นะพร้อมกันค่ะ1 2เพราะฉะนั้น6หักออกไป4จะเท่ากับ2นั่นเองนะคะ เริ่มง่ายใช่ไหมมาดูต่อไป กล้วยครูสายฝนมีกล้วยอยู่9ลูกนะคะ ให้ใครดี ให้เปียกแล้วกันหักออกไปเท่าไหร่คะหักออกไป3ให้เปียกไปแล้ว3จะเท่ากับเท่าไหร่มานับไปพร้อมๆกันนะคะ9หักออกไป3พร้อมแล้วยังนับค่ะ1 2 3 4 5 6เพราะฉะนั้นเนี่ย9หักออกไป3เท่ากับ6นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูเชอรี่กันบ้าง มีเชอรี่อยู่7ลูกนะคะครูสายฝนให้ใครดี ให้ใครดีคะ ให้เพื่อนและแกนไป6ลูกเลยใจดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย7หักออกไป6จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่1นั่นเอง ใครตอบเหมือนครูสายฝนบ้าง เท่ากับ 1 ถูกต้องนะคะ เก่งมากนักเรียนเก่งมากนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปมีแอปเปิลว้าว แอปเปิล5ลูกนะคะอ่ะครูสายฝนให้ใครดี ให้เจเจละกันให้เจเจไปหมดเลยเจเจชอบแอปเปิลใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้น 5 หักออกไป 5 เหลือเท่าไหร่กันเอ่ย จะเหลือเท่าไหร่นะ เหลือเท่าไหร่คะข้อนี้ว้ายหมดเลยแอปเปิลหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น 5 หักออกไป 5 จะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนตอบพร้อมกันเลย เท่าไหร่คะ เท่ากับ 0 นั่นเองนะคะ โอ้โห เหลือ 0 เลย สรุปก่อนนะคะ การลบคืออะไรคะ การลบคือการนำจำนวน 1 หักออกจากอีกจำนวนหนึ่งนะคะ หรือว่าการเปรียบเทียบความต่างนะคะ ของจำนวน 2จำนวน มีสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเกินไปนะคะ นักเรียนคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ และก็ถ้านักเรียนดูคลิปแล้วเนี่ยสามารถไปทำในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ที่ครูสายฝนให้ไปนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ สู้ๆนะครูสายฝนเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูสายฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คิดถึงนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ